สวัสดีค่ะ ครูลุงและครูหมวยและเพื่อนเพื่อนๆวันนี้ไอเฟลจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ มีชื่อเรื่องว่ามะนาวภูเขาไฟค่ะ อันนี้มีสีผสมอาหารนะคะ มะนาวคือเลมอนค่ะ อันนี้เบกกิ้งโซดานะคะ อันนี้มีไซริงค์แล้วก็ มี ช้อนค่ะ ดูสีแล้วนะ
สีผสมอาหารมีสีอะไรบ้างคะ
สีชมพูแล้วก็สีฟ้าค่ะ พิงค์แล้วก็
เริ่มได้เลยค่ะ ใส่อีกก็ได้นะคะ แล้วใส่อะไรคะ เป็นยังไงคะ เบกกิ้งโซดาได้อีกอย่างหนึ่งว่า ผงฟูค่ะเนี่ยเดี๋ยวก็ใส่ผงฟูเข้าไป เนี่ยอันเนี้ยฟูมาก เก็บ เนี่ยฟูมากเนี่ย